ไปจนท้อง
อูแน่ปีกแน่ ตัวนั้นเด้เฮ็ดให้อูไปกินแรงบ่
อืม ลูกกินได้เหรอ
วันเก่าแรง
เออเอาเมื่อแล้วเดี๋ยวก่อนอยู่เรื่องอยู่หน้าบ่อย่าง
กินได้
หาดูถูกเสีย
ไม่ละเด้อ เด้อ
ถ้าไม่ไพ่กูอ่ะ
อืม
ทำอะไรเนี่ย
บ่มีน้ำกินได้เลยมื้อนี้นะ
เขาไม่เอา
เอาเอาเมื่อ
เขามาเอาอะไรนะ
ไม่เอาเอาไปดูเลย
เมื่อพอดีแม่ย่าว่าบ่ต้องมาเลยเด้อวิแล้วก็ว่า ตื้อเพาะ ฟ้าเดี๋ยวมาแดดแห้งแถวนี้เนาะ
อยู่หนามอยู่ในกระตุกถอดใส่จำน้ำอยู่ห้อง อุ๊ยอุ๊ย
ทำห้องถึงมัน
อืม